ค่ะวันนี้นะคะ เคจะผัดกะเพราปลาดุกค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ผัดกระเพราปลาดุกใส่กระเพราหนึ่งขีดค่ะ ไปดูเลยค่ะ ที่ล้างปลาดุกนะคะ เอาปลาดุก เอาแป้งแป้งมันใส่ค่ะ แป้งมัน เอ่อ น้ำส้มสายชูแล้วก็เกลือค่ะ ใส่แล้วก็เค้าเค้าไว้ ผัดกระเพราปลาดุกนะคะ ก็มีปลาดุกใบกะเพราหนึ่งขีดค่ะ ใส่เยอะๆเลย ป้องกันหวัด พริกกระเทียมโขลกหยาบค่ะ พริกแห้งแล้วก็พริกสด พริกชี้ฟ้าสดรวมกันสองอย่างเลยนะคะ วันนี้เคลียร์ใช้สองอย่างเลย เอ่อ น้ำตาลนิดหนึ่งนิดเดียว แล้วก็ผงชูรสน้อยเดียว ซอสน้ำมันหอย น้ำปลา แล้วก็ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว ใส่ได้หมด ถ้าเราเราอยากกินอะไรเราก็ใส่นั้นแหละ วิผัดกะเพราเคลียร์เคลียร์จะใส่ใส่เครื่องปรุงลงไปในปลาเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว ซอสน้ำมันหอย น้ำปลาน้อยหนึ่ง ใส่ลงไปในปลาเลย ตั้งกระทะใบเก่านี่แหละค่ะ ให้ร้อน เติมน้ำมันลงไป ไปเลยค่ะ พร้อมเครื่องปรุงลงไปเลย ปลาดุกก็ล้างสะอาดนะคะ ไม่มีคาว กระทะหมุนจามเตาแก๊ส เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใบกะเพราลงไปเลย หนึ่งขีด นี่ค่ะ พอใบกะเพราสลบแล้วเหลือแค่นี้แล้วค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดกระเพราปลาดุกสดค่ะกะเพราหนึ่งขีดค่ะ มาทานด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้เคลียร์ด้วยนะคะ มาทานด้วยกันเลยค่ะ นี่ค่ะ หอมใบกะเพรามากเลยค่ะ